สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ มาตามกันต่อข้ามโขง แต่ว่าจะเป็นข้ามโขงชุดที่ FC ฝากแก้บนนะครับ นะก็ขออนุญาตนำมาแชร์ต่อนะครับเพื่อจะเป็นสะพานบุญให้สำหรับ FC ที่ทางบ้านนะครับอีกหลายๆท่านนะครับ ก็เป็น FC จากทางบ้านนะครับ ฝากแก้บนกับพ่อปู่มาหลังจากได้โชค 16 ตรงๆ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับเชฟก็ทำพิธีให้แล้วนะครับ ฝากบอก ฝากอธิษฐานจิตนะครับ ถึงปู่ให้แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะขอเลขนำโชคให้กับ FC ท่านที่แก้บนด้วยนะครับ มาลุ้นดูนะครับว่านะครับเชฟเป็นสะพานบุญให้กับ FC นะครับ ขอข้ามโขงต่อคืนนี้นะครับ หมายเลขที่ 1 ปู่ให้เลข 5 นะครับ ตั้งจิตขอแทน FC ทางบ้านนะครับ หมายเลขที่ 2 ได้หมายเลข 7 นะครับ ปู่ศรีสุทโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ หมายเลขที่ 4 หมายเลขที่ 3 นะครับ ได้หมายเลข 4 นะครับ ก็เสี่ยงทายให้ 3 หมายเลขนะครับสำหรับ FC ที่ฝากแก้บนมานะครับนะส่วนในส่วนของเชฟเองจะทำพิธี เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตนะครับ อันนี้นำเสนอให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้พิจารณาก่อนนะครับ เป็นตัวเลขจาก FC นะครับ ฝากแก้บนนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ